เรื่อง Matrix นะครับ มาถึงหัวข้อที่ 8 ก็คือเรื่องสมบัติของ determinant ใครยังไม่รู้จัก determinant ต้องไปดู EP ที่แล้วก่อนนะครับ แล้วค่อยมาต่อ determinant ตรงนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยครูก๊อบจะพูดถึงคุณสมบัติลูกเล่นของ determinant ซึ่งมีถึง 10 กว่าข้อนะครับ แต่ครูก๊อบรวบรวมมาประมาณ 10 ข้อตามหนังสือเรียนสสวท นะฮะ ในแต่ละข้อมีลูกเล่นที่น้องๆต้องเข้าใจและจดจำเพราะข้อสอบออกตรงนี้เยอะ โอเคนะครับ ใครมีชีตในมือมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะ เรื่องของ determinant นะครับครูก๊อบจะค่อยๆพูดทีละข้อนะ ข้อที่1นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องสมมุติก่อนว่าให้ A และ B เป็นเมทริกซ์จัตุรัสเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีขนาดเท่าๆกัน เช่น2คูณ2 3คูณ3นะฮะ A กับ B ให้มีมิติเดียวกัน ถัดมาให้ I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับ เมทริกซ์เอกลักษณ์ก็พูดไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้ไปย้อนดูนะครับ ถ้า A B เป็นเมทริกซ์และ I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์จะได้ว่าข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 นะครับ ตัว det I จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอนะครับ determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์นะ ไม่ว่าจะมีมิติเท่าไหร่ก็จะได้ determinant ออกมาเป็น 1 เสมอ มาดูตัวอย่างกันนะครับน้องๆ ตัวอย่างที่ 16 ให้ A เป็นเมทริกซ์แบบ3คูณ3นะครับ แล้วก็เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ด้วย ก็ดูยังไงว่าเป็นเอกลักษณ์ก็คือ แนวทะแยงเป็นเลข 1 หมดเลย แล้วก็ส่วนอื่นๆเป็นเลข 0 นะครับ อันนี้คือเมทริกซ์เอกลักษณ์ ทีนี้เขาให้หา det A ลองดูนะจำได้ไหมวิธีการหา det A ครูก๊อบหาแบบนี้ det A เท่ากับนะครับ เขียนสัญลักษณ์ก่อน 1 0 0 0 1 0 0 0 1 นะครับ จากนั้นให้ไปเอาหลักที่ 1 นะครับ มาต่อท้ายก็คืออะไร ก็คือ 1 0 0 มาต่อท้ายนะครับ เป็น 1 0 0 แล้วก็เอาหลักที่ 2 มาต่ออีกเป็น 0 1 0 โอเคไหมฮะ จากนั้นเราก็เริ่มคูณทะแยงเนาะ คูณทะแยงลงอันนี้ได้ 1 คูณทะแยงถัดมาตัวนี้ได้ 0 ให้บวกกัน คูณทะแยงลงมาได้ 0 นะครับ ฉะนั้นตัวล่างคือ 1 พอเราคูณขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็น 0 นะ อันนี้ก็เป็น 0 อันนี้ก็เป็น 0 เพราะฉะนั้นคูณขึ้นได้ 0 determinant ครูก๊อบบอกว่าให้เอาตัวล่างลบตัวบน ก็คือ 1 ลบ 0 จะได้ 1 เห็นไหมครับ คือ determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์เนี่ย ต่อให้เป็นเมทริกซ์2คูณ2เมื่อหา det ออกมาหรือ determinant ออกมาแล้ว ก็จะได้ 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจำไว้นะ det i ได้ 1 เสมอ แต่อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ <coughs> ถ้าครูก๊อบบอกว่า det a ได้ 1 คำถามคือ a เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ไหมนะฮะ A เนี่ยนะ มันไม่ได้รู้ว่าเป็นมิติเท่าไหร่ด้วย เพราะฉะนั้น A เนี่ยอาจจะเป็นหรือไม่เป็นนะฮะอาจจะเป็นหรือไม่เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็ได้ ระวังนะ ตรงเนี้ยโจทย์จะเอามาหลอกเอานะครับ คือเมทริกซ์ที่มี det เป็น 1 มีเยอะแยะ1.8 ล้านนะครับ มีเยอะมาก แต่ถ้าเขาถามว่า det i ได้เท่าไหร่ตอบ 1 แต่ถ้า det a เป็น 1 a ไม่จำเป็นต้องเป็นเอกลักษณ์นะครับ โอเคนะ อ่ะ ผ่านนะครับ นี่คือสมบัติข้อที่ 1 นะครับ มาดูคุณสมบัติข้อที่ 2 นะ เดี๋ยวมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณสมบัติข้อที่ 2 ของ det นะครับ เขาบอกว่าถ้าเอาเมทริกซ์ B นะครับเนี่ยได้จากการสลับแถวของ A นะสลับแถว เช่นเอาแถว 1 กับแถว 2 สลับที่กันนะครับ แล้ว det ตัวใหม่จะมีค่าเป็นลบของ det ตัวเดิมอ่ะมันจะจริงหรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วมันจริงหมดแล้วฮะที่ครูก๊อบเอามาพูดเนี่ยมันเป็นทฤษฎีซึ่งถูกพิสูจน์ไปแล้ว แต่ว่าครูก๊อบหยิบมาเพื่อยกตัวอย่างแล้วทำให้ดูนะครับทำให้ดูว่าอ๋อเขาใช้กันอย่างนี้ เริ่มต้นตัวอย่างที่ 17 มาดูกันครับ เขาบอกว่าให้ A เป็นเมทริกซ์นี้ B เป็นเมทริกซ์นี้ จงหา det A และ det B อ่ะครูก๊อบจะเริ่มจากการหา det A ก่อนนะครับน้องๆ det A หาอย่างไรdet A หาอย่างไรครูก๊อบก็เริ่มจากการเขียน determinant ของ 1 2 ลบ 1 แล้วก็ 0 3 ลบ 2 แล้วก็ลบ 4 6 3 นะ แล้วครูก๊อบก็ต่อ 2 หลักข้างหลังคือ 1 0 ลบ 4 2 3 6 แล้วก็คูณทะแยงนะครับ วิธีการเพิ่ม 2 หลักด้านหลังเนี่ยใช้ได้กับเมทริกซ์3คูณ3เท่านั้นจำดีๆนะ ถ้าเป็นเมทริกซ์3คูณ3เนี่ยใช้วิธีนี้ได้ แต่เมทริกซ์มิติอื่นใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีอื่น เริ่มนะ คูณลงตรงนี้ได้ 9 คิดเลขไปพร้อมกับครูก๊อบด้วยนะครับ 2 2 4 4 4 16 เป็นบวกเนาะ ลบคูณลบเป็นบวก แนวนี้เป็น 0 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างจะได้ 25 เมื่อคูณขึ้นนะฮะ คูณขึ้น 4 3 12 12 คูณ 1 ก็ได้ 12 ลบคูณลบเป็นบวก 6 คูณ 2 ได้ 12 ติดลบนะครับ แทนเส้นที่ 3 มาเป็น 0 เพราะฉะนั้นข้างบนเป็น 0 นะครับ อ่ะ เอาตัวล่างลบตัวบนนะครับ ก็จะได้ 25 ทันไหม นี่คือ det A นี่คือ det A เก็บไว้นะ ถัดมาเรามาหา det B กันนะครับน้องๆ det B หาอย่างไรก็หาเหมือนกันนะ det B เท่ากับ อ่ะครูก๊อบไปดูตัวเลขก่อน 0 3 ลบ 2 นะครับ มา มันคือ 0 3 ลบ 2 แล้วก็ 1 2 ลบ 1 ใช่ไหม แล้วก็ลบ 4 6 3 ถูกไหมครับ ตามนี้นะ ตามนี้นะ B นะ จากนั้นเราก็ทำการเพิ่ม 2 หลักข้างหลังคือ 0 1 ลบ 4 3 2 6 เมื่อเพิ่ม 2 หลักแล้วให้คูณทะแยงนะครับ คูณลงได้ 0 นะ แนวแรกนะครับ ได้ 0 แนวที่ 2 3 คูณ 4 ได้บวก 12 แนวที่ 3 ครับ 6 คูณ 2 ได้ 12 นะครับ ติดลบนะ ดังนั้นตัวล่างทั้งหมดได้ 0 ถัดมาคูณขึ้น 4 4 16 คูณขึ้นได้ 0 คูณขึ้นได้ 9 นะครับ บวกกันนะ ตัวนี้บวกกันจะได้ 25 ดังนั้นเมทริกซ์ B เมื่อเอาตัวล่างมาลบกับตัวบน จะได้ลบ 25 น้องๆมาสังเกตเจ้าเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ในโจทย์ก่อนนะครับ สังเกตนะว่าเมทริกซ์ A มันมีแถวแรกเป็น 1 2 ลบ 1 ส่วนเมทริกซ์ B เนี่ยเขาเอามาไว้ตรงกลางเห็นไหม ในขณะที่เมทริกซ์ A เนี่ยมีแถว 2 คือ 0 3 ลบ 2 เมทริกซ์ B เอาไปไว้ข้างบน ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้ B ได้จากการสลับแถวของ A นะครับ ถูกไหม B ได้จากการสลับแถวของ A จึงทำให้นะฮะ det B มีค่าเป็นลบของ det A ตามสูตรนี้จริงหรือเปล่าดูครับ นี่ครับ det B เป็นลบของ det A ชัดเจนนะครับ วิธีการใช้ก็ให้ตรวจสอบแบบนี้ นี่เป็นการทดลองแทนค่าดูว่าทฤษฎีนี้เป็นอย่างไร แต่ถ้าหากจะพิสูจน์จริงๆ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวแปรอื่นๆ ที่เป็น A B C D มันเยอะ ครูก๊อบไม่ได้พิสูจน์ที่มาที่ไป แต่ครูก๊อบแค่ลองเอามาใช้ให้ดูว่ามันยังเป็นจริงอยู่ เข้าใจไหมครับ นี่ครูก๊อบไม่ได้ทำการพิสูจน์นะ เขาเรียกว่าทดลองเฉยๆนะ ว่ามันเป็นจริงแล้วเราลองมาใช้ดูแค่นั้นเอง ผ่านนะครับข้อที่ 2 นะ ต่อไปนะ อันนี้จำด้วยนะ ถ้าสลับแถวกันแล้ว เดตจะติดลบ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่ 3 ของ determinant เขาบอกว่าถ้า B เนี่ยนะเป็นเมทริกซ์ใหม่ เกิดจากอะไร เกิดจากเอาค่าคงที่ไปคูณแถวใดแถวหนึ่งของ A แล้วเดตของเมทริกซ์ใหม่จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่นั้น คูณเมทริกซ์เดิม เข้าใจไหมฮะ อย่างสมมุติ A เนี่ยนะครับ มีเมทริกซ์ใหม่เป็นมีเมทริกซ์เดิมเป็นแบบนี้ ส่วน B เนี่ยมีเมทริกซ์ใหม่ สังเกตว่าสมาชิก 2 แถวล่างเหมือนเดิม แต่ B เนี่ยเกิดจากการที่ครูก๊อบเอา 2 ไปคูณแถวบน 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 2 คูณลบ 1 ได้ลบ 2 ดังนั้น B เนี่ยมันดัดแปลงโดยการเอา 2 ไปคูณเมทริกซ์ A แสดงว่าเดี๋ยวถ้าเราหา det B จะต้องได้เท่ากับอะไร จะต้องได้เท่ากับ 2 คูณ det A ลองดูครับนะนี่คือทฤษฎีข้อที่ 3 สมมุติว่าครูก๊อบหา det A ก่อนนะ det A คืออะไร det A คือ 1 2 ลบ 1 0 3 ลบ 2 ลบ 4 6 3 นะครับ นี่คือ det A ครูก๊อบก็เพิ่ม 2 หลักคือ 1 0 ลบ 4 2 3 6 แล้วก็ลองคูณลงนะครับ ตัวแรกได้ 9 ตัวถัดมาได้บวก 16 ตัวถัดมาได้ 0 นะครับ รวมกันแล้วเป็น 25 เลขคุ้นๆเนาะครูก๊อบก็ทำซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ ตัวล่างคูณขึ้นบนนะครับ 4 32 นะครับ 6 คูณ 2 ก็จะได้ลบ 12 แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น 0 ข้างบนเป็น 0 ดังนั้น det A จะมีค่าเท่ากับ 25 ลบ 0 แล้วก็ได้ 25 มันคือตัวเลขอันเดิมนั่นแหละ แต่ครูก๊อบเอามาดัดแปลงใหม่ให้เป็นตัว B ส่วนเจ้าเมทริกซ์ B นะครับเมทริกซ์ B หาอย่างไรก็ใส่ determinant เป็น 2 4 ลบ2 0 3 ลบ2แล้วก็ลบ4 6 3เราก็ทำการเพิ่ม 2 หลักด้านหลังเข้าไปเหมือนเมื่อกี้แล้วลองหาดูแล้วไปเทียบกับ det A เพิ่ม 2 หลักสุดท้ายคือ 2 0 ลบ4แล้วก็ 4 3 6 ลองคูณเลขดูนะครับ 2 3 6 6 3 18 4 2 8 8 4 32 นะครับ อันสุดท้ายเป็น 0 นะ รวมกันจะได้ 50 ถูกไหม พอคูณขึ้นนะ 4 3 12 12 2 24 6 คูณ 4 ก็จะได้ลบ 24 แล้วก็ 0 ตัวบนได้ 0 ดังนั้น det B จะเท่ากับตัวล่างลบตัวบนคือ 50 ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ตัว det B เนี่ยมันจะมีค่าเป็น 2 เท่าของ det A เห็นไหม ตัวเนี้ยมีค่าเป็น 2 เท่าของ det A คือเป็น 50 เหตุก็คืออะไรครับ เหตุก็เกิดจากการที่เราเอา 2 ไปคูณแถว 1 ของ A ดังนั้นค่า determinant มันก็เลยเพิ่มขึ้นมา 2 นะครับ 2 เท่า เอา 2 ไปคูณข้างหน้านั่นเอง พอเข้าใจไหมครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ควรจะจำว่าถ้ามีเลขไปคูณแถวหนึ่งนะครับ determinant มันก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับเลขคูณ แล้วถ้าน้องๆคูณ 3 แถวเลยเป็นยังไง เอา 2 คูณแถว 1 เอา 2 คูณแถว 2 เอา 2 คูณแถว 3 มันก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ถูกไหม ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็จะมี c 3 ครั้ง พอเข้าใจไหมฮะ มี c 3 ครั้งก็แปลว่า 2 กำลัง 3 ได้ 8 นะ หลักการนี้เดี๋ยวเอาไปประยุกต์เป็นสูตรข้ออื่นได้ครับ ส่วนสูตรข้อ 3 ให้จำไว้ในเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ ก็คือเมื่อเอาเลขไปคูณเป็นจำนวนเท่า determinant ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าเท่านั้นเลย โอเคไหมนี่คือสูตรที่ 3 ตามทันไหมครับ ไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่ 4 กันครับนะสูตรที่ 4 เป็นยังไงสูตรที่ 4 อยู่นี้นะฮะเขาบอกว่าอันนี้ซับซ้อนนะ ตั้งใจฟังให้มากกว่าเดิมนะครับ ถ้า B ได้จากการเอา C คูณแถวหนึ่งของ A แล้วไปบวกกับสมาชิกแต่ละตัวให้ตรงกันนะ บวกของหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วสุดท้าย det B กับ det A ออกมาเท่าเดิม อ้าว แล้วทำทำไมใช่ไหม ออกมาเท่าเดิม ตัวอย่างเช่นนะครับ น้องๆมาสังเกตเมทริกซ์ A กับ B ในตัวอย่างที่ 19 A เป็น 1 2 -1 0 3 -2 -4 6 3 ส่วน B เนี่ยเป็นยังไงครับ แถว 1 เหมือนเดิมไหม แถว 1 เหมือนเดิม แต่แถวที่ 2 เกิดจากอะไร แถวที่2เนี่ยเกิดจากการเอา 2 ไปคูณแถว 1 นะครับ คูณแถว 1 คูณเสร็จแล้วลงมาบวกแถวกลาง แล้วก็วางไว้ที่แถวกลาง เข้าใจไหมครับ2คูณ1ได้2บวก0ก็เลยเป็น2เห็นไหม2คูณ2ได้4บวก3ก็เป็น7เห็นไหมบวกนะไม่ใช่คูณนะลบ1คูณ2ได้ลบ2ลบ2บวกลบ2ก็เป็นลบ4เห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการที่เกิดขึ้นคือเอา2ไปคูณแถว1แล้วไปบวกกับสมาชิกแถว2ทับลงไปที่แถว2นะครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงมันควรจะได้ det A กับ det B เท่าเดิมแต่เดี๋ยวครูก๊อบจะลองคำนวณให้ดูครับ เอาละนะตัว det A มันก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่แล้วนะครับก็คือ1 2 -1 0 3 -2 -4 6 3นะครับทีนี้เนี่ยน้องๆฟังตรงนี้นะเนื่องจากเดตตัวนี้เราทำมาหลายรอบแล้วครูก๊อบจะทำวิธีอื่นให้ดู ไม่ดี <laughs> ทำแบบเดิมดีกว่าเนาะเติม2หลักนะครับเดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่เลยตอนหลังเดี๋ยวครูก๊อบต้องสอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวครูก๊อบต้องสอนให้น้องๆคิดด้วย cofactor อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทีนี้เราทำเหมือนเดิมคูณซ้ำๆเหมือนเดิมครับ1คูณ3คูณ3ได้9 2คูณ2ได้4 4คูณ4ได้บวก16ตัวนี้ก็จะได้0นะครับบวกกันเป็น25คูณขึ้นก็เป็นเหมือนเดิมฮะนะ4 3 12 6 2 12นะครับ เป็นลบเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น0 det A จึงมีค่าเป็น25เหมือนเดิมนะครับตัวล่างลบตัวบนทีนี้เรามาดู det B กันดีกว่านะ ตัว det B มันจะน่าจะมีค่าเท่าเดิมแต่เดี๋ยวดูก่อนนะลองคำนวณดูก่อน มี1 2 -1นะครับ1 2 -1 2 7 -4นะ2 7 -4แล้วก็ลบ4 6 3นะครับ ลบ4 6 3โอเคต่อ2หลักเพิ่มลงไปนะครับแล้วก็2 7 6อย่างนี้นะ อ่ะเราก็ลองคูณลง7 3 21ทันนะ2 4 8 8 4 32นะครับ อ่ะ6 2 12ติดลบถูกไหม ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 41 ใช่ไหมครับ ทีนี้พอลองคูณขึ้นนะลบ4คูณ7คูณลบ1ได้28 6คูณ4คูณ1ได้ลบ24นะครับ3คูณ2คูณ2ได้บวก12นะ ค่อยๆคิดนะครับ28ลบ24เหลือ4 4บวก2เป็น16โอเคไหมดังนั้น det b จะได้เท่ากับ41ลบ16อ่ะน้องๆก็ไปตั้งลบดูนะครับ เอา41ตั้งเนาะลบกับ16 11ไปยืมมานะครับ1ไปยืมมาเป็น11 4ก็เหลือ3 11ลบ6เหลือ5 3ลบ1เหลือ2ออกมาเป็น25ครับน้องๆครับสรุปแล้ว det A det B เป็นยังไง เป็นยังไงกันเห็นไหมนี่นะครับมีความเท่ากัน นะฮะ det A กับ det B นะ ก็สรุปว่ามีความเท่ากัน นะฮะถ้าเราหาไม่ผิด เราต้องจำตรงไหนเราต้องจำตรงนี้นะครับ สรุปนะข้อ4เนี่ยถ้ามันมีการเอา c ไปคูณแถวหนึ่งและบวกทบอีกแถวหนึ่ง นะฮะค่าเดตจะเท่าเดิม ตามทันไหมครับ ทฤษฎีของเมทริกซ์ต่างๆนานาพวกนี้มันเอาไปใช้ในการแก้ระบบสมการได้เดี๋ยวตอนหลังเราจะไปแก้ระบบสมการกัน แต่ตอนนี้ค่อยๆเรียนทีละอย่างนะครับอ่ะ มาถึงตรงนี้คือข้อที่4นะครับข้อที่4ก็ทฤษฎีประมาณนี้เอา c ไปคูณแถวหนึ่งแล้วบวกทบอีกแถวหนึ่ง ค่าเดตจะเท่าเดิมนะครับก็พยายามเนาะ จำได้ไหม4ข้อแล้วเนาะ4ข้อแล้วข้อ1ก็ det i ได้1นะครับ2 3 4ครูก๊อบก็จำไม่ได้แล้วต้องไปเขียนรวบสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสัก1ข้อแล้วค่อยพักกันนะครับ ใน คุณสมบัติที่5คุณสมบัตินี้นะครับเขาบอกว่าถ้า A มีสมาชิก2แถวใดเหมือนกันแล้ว det A จะเป็น0เอ้า มันตกลงมันดีหรือไม่ดีไม่รู้อย่างเช่น det A ตัวนี้แถวที่1กับแถวที่2เหมือนกัน นะครับลองดูซิว่า det จะเป็น0จริงหรือเปล่า นะครับมาดูกันนะ ก็เริ่มต้นให้เราเขียน det A นะฮะ det A เนาะเป็นอย่างนี้0 3 ลบ2กับ0 3ลบ2แล้วก็ลบ4 6 3นะครับครูก๊อบก็เพิ่ม2หลักข้างหลังคือ0 0ลบ4แล้วก็3 3 6เนาะคูณลง0คูณ3คูณ3ได้0 3คูณ2ได้6 6คูณ4ได้24นะครับ2คูณ0ได้0ไปแล้วนะครับ0หมดเลย คูณขึ้นบ้าง 4 3 12 12 2 24 นะครับ 6 คูณ 2 คูณ 0 จบไปเลย แล้วก็ 3 0 3 ได้ 0 ฉะนั้นตัวบนได้ 24 ตัวล่างได้ 24 โอ้โห ดังนั้นเดตของข้อนี้คือ 24 ลบ 24 นะครับ สรุปออกมาว่าเดตของข้อนี้คือ 0 นี่คือลักษณะของ determinant ที่มันมี 2 แถวซ้ำกัน จำไว้นะ ไม่ว่าจะ 2 แถวซ้ำกัน 2 หลักซ้ำกัน 0 ครับ เนื่องจากตัวเลขมันจะวนกลับมาคูณกับตัวมันเอง แล้วค่าจะเท่ากัน ล่างลบบนจะออกมาได้ 0 ทุกครั้งนะฮะ ก็ให้จำเอาไว้ เพราะเวลาเจอโจทย์เราจะได้ไม่ต้องนั่งคำนวณแบบนี้ครูก๊อบทำให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นการเรียนรู้นะครับ ส่วนน้องๆอยากจะเห็นแบบอื่นๆ ลองเอาแถว 1 กับแถว 3 เท่ากันก็ได้ แล้วก็ลองคำนวณดู determinant ก็จะออกมาเป็น 0 นะครับ สรุปนะครับใน EP นี้ครูก๊อบขออธิบาย 5 ข้อแรกก่อนเนาะ 1 2 3 4 5 นะครับอ่ะทวนกันนิดนึงเนาะดีไหมทวนกันนิดนึง ข้อที่ 1 คือ det ของเอกลักษณ์ได้ 1 ข้อที่ 2 คือ ถ้าเรามีการสลับแถว det จะกลายเป็นลบนะครับ สลับแถวเฉยๆนะ ตัว det จะกลายเป็นลบ ข้อที่ 3 คือถ้าเอาค่าคงที่คูณเข้าไปแถวใดแถวหนึ่ง จะทำให้ค่า det เพิ่มขึ้นอ๋อเดี๋ยวนะ <laughs> เขาบอกเอา c คูณแถวใดแถวหนึ่งแล้วไปบวกกับอีกแถวหนึ่งค่า det จะเท่าเดิมนะครับ อันนี้ข้อ 4 ส่วนเมื่อกี้ข้อ 3 เนาะอธิบายไปแล้วเนาะถ้าเอาค่าคงที่คูณแถวหนึ่งค่า det ก็จะมีการคูณด้วยค่าคงที่นั้นเพิ่มเข้าไปนะฮะ3 4 นะ แล้วก็ข้อ 5 คืออะไรนะ ถ้ามี 2 แถวเหมือนกันตัว det จะกลายเป็น 0 ซึ่งเดี๋ยวครูก๊อบสรุปให้ใน EP ต่อไปอีกทีหนึ่ง มันยังไม่จบ มันมีอีก 5 ข้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตัวอย่างเป็นโจทย์นะข้อสอบให้ดูด้วยสัก 2 ข้อละกัน แต่สำหรับ EP นี้นะครับก็คงอธิบายเท่านี้ก่อน น้องๆลองทบทวนดู ลองทำตามลองทบทวนดูก่อนนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน EP ถัดไปครับสำหรับ EP นี้จบแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อครับ